สวัสดีครับทุกคน หลักสูตรจุลชีววิทยานะครับมีกิจกรรมหนึ่งนะครับคือการศึกษาดูงานนะครับโดยการศึกษาดูงานนะครับของปีนี้นะครับเราไปศึกษาดูงานกันที่ใกล้นิดนึงนะครับคือในพื้นที่เดียวกันกับมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับนั่นก็คือศึกษาดูงานที่โรงงานต้นแบบนะครับของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า Pilot Plant นะครับซึ่ง Pilot Plant นี้นะครับตั้งอยู่ในพื้นที่ของมหาวิทยาลัยนะครับเป็นส่วนโซนที่อยู่ข้างในของมหาวิทยาลัยนะครับซึ่งก็ไม่ได้ไกลมากนะครับโดยโรงงานนี้นะครับก็เป็นโรงงานต้นแบบในการผลิตอาหารนะครับโดยปัจจุบันนะครับก็มีการสร้างโรงงานต้นแบบขึ้นมาเนี่ยมีผลิตภัณฑ์ที่ มีหน่วยงานที่เข้ามาร่วมนะครับแล้วก็ใช้บริการของพื้นที่นี้หลายอย่างเลยนะครับก็จะมีผลิตภัณฑ์เยอะแยะเลยนะครับ โรงงานปัจจุบันนะครับมีอาคารต้นแบบนะครับอยู่สองอาคารนะครับนั่นก็คือด้านการผลิตอาหารประเภทเนื้อสัตว์นะครับแล้วก็อีกอาคารหนึ่งก็คือการแปรแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรนะครับซึ่ง ตัวโครงการนะครับก็มีตั้งโชว์ให้เราดูนะครับว่าภาพสำเร็จของโครงการเนี่ยนะครับว่าจะมีอาคารอะไรบ้างเนี่ยก็แสดงให้เห็นนะครับโดยพื้นที่นี้นะครับก็ มีวัตถุประสงค์นะครับโดย เพื่อสร้างโรงงานต้นแบบนะครับให้ได้มาตรฐานในการผลิตอาหารนะครับกลุ่มผลิตภัณฑ์อาหารแปรรูปจากเนื้อสัตว์นะครับแล้วก็ให้บริการผลิตแก่สตาร์ทอัพแล้วก็ เอส เอ็ม อี ในพื้นที่สี่จังหวัดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะครับซึ่งก็ได้แก่ จังหวัด อุบลราชธานียโสธรศรีสะเกษและอำนาจเจริญนะครับ แล้วก็วัตถุประสงค์ข้อถัดไปนะครับก็คือเพื่อยกระดับนะครับมาตรฐานผลิตภัณฑ์ของสตาร์ทอัพ เอส เอ็ม อี นะครับแล้วก็เพิ่มความสามารถด้านการผลิตยกระดับมาตรฐานการผลิตนะครับแล้วก็การแข่งขันรวมถึงการสร้างพื้นที่ทดลองให้กับผู้ประกอบการกลุ่มสตาร์ทอัพด้านเกษตรและอาหารในเขตพื้นที่สี่จังหวัดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะครับ โดยการไปนี้นะครับก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับจากบุคลากรนะครับที่ประจำอยู่ที่หน่วยงานนะครับก็มีการกล่าวต้อนรับแล้วก็ให้ข้อมูลต่างๆกับนักศึกษาของเรานะครับซึ่งปีนี้นะครับนักศึกษาที่ได้ไปก็จะเป็นนักศึกษาชั้นปีที่สามนะครับ ของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับในช่วงที่ไปก็เป็นช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับนะครับในการดูงานนะครับก็จะได้ดูทั้งสองโรงงานเลยนะครับก็อากาศอาจจะร้อนนิดนึงนะครับเพราะว่า พื้นที่นี้นะครับเป็นพื้นที่โล่งต้นไม้ยังไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นการเดินระหว่างตึกก็จะอาจจะร้อนนิดนึงแล้วก็ต้องรีบนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ทุกคนก็มีความสนุกสนานนะครับในการเยี่ยมชมงานนะครับ ในการชมโรงงานนะครับในครั้งนี้นะครับเนื่องจากว่าโรงงานนะครับอยู่ในช่วงการพักโรงนะครับแล้วก็ไม่มีผู้ประกอบการนะครับหรือว่าสตาร์ทอัพกลุ่มใดมาทำงานนะครับก็มีการทำ cleaning นะครับทำความสะอาดเพราะฉะนั้นเวลาเรามาดูก็จะพบว่าเป็นห้องโล่งๆนะครับแล้วก็มีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับที่ประจำอยู่ในห้องแต่ละห้องนะครับเพราะฉะนั้นในการดูงานก็จะมี มีการดูผ่านกระจกนะครับเพราะว่าห้องเราเข้าไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับมีการ ระดับความปลอดภัยเนาะแล้วก็คุณภาพมาตรฐานของอาหารนะครับที่ต้องระมัดระวังนะครับ ในการดูงานนะครับก็จะมีพี่ๆนะครับที่ประจำอยู่นะครับได้มาให้ความรู้นะครับว่าแต่ละห้องทำอะไรบ้างนะครับแล้วก็ในแต่ละส่วนนะครับมีการใช้งานอะไรบ้างนะครับอย่างยกตัวอย่างตัวนี้นะครับก็จะเป็นห้องที่มีการทำ freeze dry นะครับคือสามารถที่จะทำให้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยแห้งนะครับอย่างเช่นเก็บเมล็ดพันธุ์หรือว่าทำผลิตภัณฑ์ที่แห้งเป็นผงนะครับอย่างกรณีของยกตัวอย่างก็คือพวกกาแฟใช่ไหมครับ ทำให้เป็นผงเราก็สามารถที่จะเอาบรรจุผงแล้วก็บรรจุใส่ บรรจุภัณฑ์นะครับเสร็จแล้วก็ไปแพ็กเกจจิ้งแล้วก็ขายได้นะครับอันนี้ก็ เป็นการศึกษาดูงานที่ค่อนข้างอาจจะดูไม่ได้เห็นอะไรมากนักแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ได้ประโยชน์นะครับนักศึกษาของเราก็ส่งตัวแทนนะครับกล่าวขอบคุณพี่ๆที่ให้การต้อนรับและให้ความรู้ในครั้งนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายเราก็มีการมอบของที่ระลึกให้แก่กันด้วยนะครับก็ต้องขอบคุณ ทางโรงงานต้นแบบเป็นอย่างสูงครับขอบคุณมากครับ